สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง boy addict อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เท่บ้านๆผู้ชายหัดคูลช่องที่นำเสนอของรักของสะสมของ เด็กผู้ชายนะครับ ที่เราใช้เวลาว่างหมกมุ่นนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆด้วยนะครับ วันนี้มี ของสะสมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ ดูกันหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือแม้กระทั่งไม่รู้จักเกิดไม่ทันก็มีนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปชมกับรถจักรยานยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ที่ เป็นรุ่นสุดท้ายของวงการรถกระเทยนะครับหรือที่เรียกว่ารถโมเพดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายของ ยี่ห้อ suzuki นะครับที่นำเสนอให้กับตลาดประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายที่ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายคือรุ่นสุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะนะครับ กับเจ้า suzuki นะครับ RK Cool นะครับ ซึ่งในบ้านเราก็เดี๋ยวนี้ก็พบเห็นตัวเป็นๆได้น้อย แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่วิ่งได้มีทะเบียนก็ยิ่งน้อยลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันครับ Suzuki RK Cool ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู suzuki ของรักอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ก็วันนี้จะมา นำเสนอเพื่อนๆนะครับ คือเจ้าตัวนี้ ครับ Suzuki Cool 110 นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาออกไปให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน นะครับ ทยอยเข็นออกไปเนาะ ครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู suzuki นะครับ รถกระเทย รุ่นสุดท้าย 2 จังหวะของ ทาง suzuki นะครับ ก่อนที่เมืองไทยจะเปลี่ยนไปใช้รถ 4 จังหวะนะครับ คันนี้ก็คือ Suzuki Cool 115cc นะครับ ก็เป็น generation ที่ 3 เนาะ generation แรกของ Suzuki ที่เป็นรถกระเทยก็คงจะเป็น Sprinter นะครับ เครื่อง100แล้วก็เพิ่มความจุเป็น 110 นะครับ gen ที่ 2 คงจะเป็นเครื่องตั้งของ อากิล่านะครับ อากิล่าก็จะมีอากิล่า110 120 นะครับ gen ที่ 3 ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้ ก็เป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องอากิล่าแหละครับ แต่คราวนี้ตัดระบบใบพัดเจ็ตคูลออก ก็จะเหลือ เป็นใน gen ที่ 3 เลย gen นี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็น รุ่นที่ เป็น 4 จังหวะขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรเดอร์นะครับเรเดอร์125 ตัวแรกแล้วก็เป็น 150 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้ครับ ครับ คันนี้เป็น Suzuki Cool นะครับ เครื่องยนต์ 115 cc นะครับ เป็นเครื่อง คล้ายๆกับเครื่องอากิล่าไหม ก็ไม่คล้ายสักทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยก็จะเป็นยุค เสื้อครีบอย่างนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับพวกโนวาแล้วเนาะ สมัยที่ออกร่วมด้วยกันก็จะมีเสื้อตั้งคล้ายๆกัน ก็จะมีคาวาซากิรีโอนะครับ มี เทน่านะครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็จะเป็น รหัสมันคือ 115 นะครับ เป็น RK นะ เป็น Suzuki Cool นะครับ ถ้าเมืองไทย ถ้าเป็นอินโดนีเซียหรือมาเลเซียก็จะเป็น RX Cool นะครับ เป็น RX Cool RK นะครับ ไม่ใช่ R ไม่ใช่ RX นะครับ เป็น RK นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ดูยังไงมันเป็นรุ่นท็อป ก็จะเป็นรุ่นที่มี ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก 5 ก้าน แล้วก็ดิสหน้าหลัง แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่มันเป็นที่เขียนว่า Catalyzer นี่ก็คือเป็นระบบ ควบคุมไอเสียนะครับ เป็นตัวสุดท้ายของยุค 2 จังหวะ เพราะว่ารถ 2 จังหวะนี่ปริมาณช่วงนั้นก็ เขากำลังซีเรียสกันเรื่องค่าไอเสียที่ปล่อยออกมานะครับทำให้รถ 2 จังหวะเนี่ยไม่เป็นที่นิยม แล้วก็ภาครัฐไม่ส่งเสริม ก็จะไปส่งเสริมรถ 4 จังหวะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่ Suzuki ขายพร้อมกับ เรเดอร์ 125 นะครับ ซึ่งไปทำเครื่อง 4 จังหวะออกมาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 115 cc นะครับ เป็นรุ่นท็อปที่สังเกตได้ก็จะมี cowling ตัวล่างตัวนี้ นะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็ก แล้วก็ ดิสหลัง ดิสที่ล้อเป็นดิสหลังนะครับ ตัวนี้ ใส่ยาง อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น 80-90 แล้วนะครับ เป็นล้อที่ แฟนๆ Suzuki ถามหานะครับ แต่ยังเป็นล้อ Made in Thailand อยู่เนาะ เป็นล้อที่พระ ตาเอ็นไกนะครับ ทำให้ เวลาเราไปเจอรถก็ นี่ เอ็นไกนะครับ เวลาเราไปเจอรถ ที่มันสภาพดีๆหน่อยล้อยังอยู่ในสภาพดีๆนะครับ บางทีเขาไม่ค่อยสนใจรถหรอกครับเขาสนใจล้อ เราก็จะหาล้อมา เพื่อจำหน่ายจ่ายต่อเนาะ ตัวรถหาอยู่ในสภาพดีๆก็คงจะยากแล้วนะครับ คันนี้เรือนไมล์นะครับ ตอนที่ออกรุ่นใหม่ๆ แต่ทีแรกนี่ ก็จะเคลมเอาไว้ว่าเป็นรุ่นแรกที่ใช้ไฟเกียร์แบบ LED เนาะเมื่อก่อนสมัย 20 กว่าปีนี่ LED ยังไม่ค่อยมี ไฟเกียร์ LED เฉพาะไฟเกียร์นะครับที่เป็นอย่างนี้เป็นรุ่น 5 เกียร์ คันนี้เป็นคลัตช์มือ คลัตช์ไม่เดิมแล้ว นะครับ ครับคันนี้เรามาดูใต้เบาะกันนะครับแบบกุญแจไปแล้ว ครับ คันนี้ ยังเป็น กุญแจดอกเดียวอยู่นะครับ นี่นะครับใต้เบาะก็จะไม่มี U-box อะไรเหมือนรุ่นใหม่ๆหรอกครับที่มีเป็นถังน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นถัง 2T นะครับแล้วก็เป็นชุดกุญแจ ชุดกุญแจนี้ก็จะคล้ายๆกับ Suzuki Akira นะครับคันนี้เป็นเบาะเดิมอยู่ เนาะ ทุกอย่างจะค่อนข้าง เดิมนะครับคันนี้ ที่มาทำใหม่ก็คือมาเก็บสีล้อแม็กนะครับแล้วก็สีพวกแผงคอตัวนี้นะครับ สวิงอาร์มยังไม่ได้ทำช่วงล่างนะครับพวกสวิงอาร์มพวกนี้ยังไม่ได้ทำสีก็จะปล่อยไว้เดิมๆแห้งๆก่อนนะครับ สีก็ยัง แห้งๆนะครับเรียกได้ว่าแห้งๆเนาะ แห้งๆเดิมๆ นะครับก็ คิดว่าจะเก็บไว้ให้มันแห้งๆอย่างนี้แหละครับ หรือว่าเราอาจจะ ทนไม่ไหวก็จะพ่นแลกเกอร์ทับนะครับเหมือนคันอากิล่านะครับนี่อากิล่าผมไปเข็นออกมาให้เพื่อนๆดูแล้ว นี่ นะครับ ให้ดูลักษณะเครื่องนะครับเครื่องตัวอากิล่าที่มีระบบ Jet Cool นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องรู้สึกหนาขึ้นมาเนาะแล้วก็ฝาสูบเป็นคีบแบบนี้เป็นเครื่องแนวตั้งนะครับ พอมาเป็น suzuki cool แล้วเนี่ย ตัดระบบ Jet Cool ออกไปเนี่ยทำให้เครื่องมันเหมือนมันเล็กไปเยอะเลยนะครับหายไปเยอะเลยพอสมควรแล้วก็ ทดแทนด้วยชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ ตามยุคตามสมัยแล้วก็ตัวฝาสูบก็ จะเล็กลงมีขนาดเรียกได้ว่าย่อตัวรถลงมาด้วยแล้วก็ลักษณะเฟรมด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็น Gen 3นะครับคือเป็นเฟรมแบบเขาเรียกว่าเป็นเฟรม underbone เนาะก็จะเป็นเฟรมชิ้นเดียวแล้วก็เอาเครื่องแขวนอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น Suzuki Akira เป็น Gen 2 เนาะอย่างนั้นก็จะเป็นเฟรมคู่นะครับ cradle เขาเรียก cradle คือเป็นเฟรมคู่แล้วก็ ใช้เครื่องโอบเอานะครับสำหรับคนที่ชอบยุค 90 ก็จะชอบลักษณะเป็นเฟรมคู่มากกว่านะครับถ้าอย่างนี้ก็จะเป็น ต้นทุนการผลิตน่าจะแพงกว่านะครับสำหรับ Suzuki Akira ที่เป็นเฟรมแบบนั้น นะครับสังเกตได้จากรถบิ๊กไบค์สมัยใหม่ๆรุ่นใหม่มานะครับ มันจะไม่มีเฟรมอลูมิเนียมหรือเฟรมเหล็กเฟรมเหลี่ยมแล้วนะครับจะเป็นโครง เหล็ก high tensile โครงเหล็กกลมซะเปล่าๆนะครับซึ่ง บางคนก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ อย่างเช่นบิ๊กไบค์ถ้าท่านไปดูบิ๊กไบค์ตัวพันที่ยังเป็นเฟรมอลูมิเนียมอยู่เนี่ย ก็จะยังราคา 500,000 600,000 เนาะแต่พอเป็นบิ๊กไบค์อย่าง 650หรืออย่างเป็นนินจาอย่างเงี้ยท่านไปดูนินจาของคาวาซากินะครับ เฟรมก็ยังเป็นเฟรมเผลอๆไม่ เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่เป็นเฟรมเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนพลาสติกครอบทับเอานะครับนี่ดูอย่างอากิล่าคันนี้อากิล่าคันนี้คือพ่น เขี่ยทับแล้วก็จะสีเงาๆหน่อยแต่คันนี้ยัง แห้งๆอยู่เวลามาตากแดดก็ยังดูแห้งๆแต่ดูไกลๆก็อาศัยขัดสีเอานะครับตัวนี้ลอก suzuki cool ตัวนี้ลอก เดี๋ยวผมก็ว่าจะตัดสติกเกอร์มาทับใหม่นะครับ ก็ไฟหน้าไฟท้าย ดูรวมๆแล้วช่วงรถยุคที่ออกมาช่วงนี้จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็ดูคล้ายๆเทน่าเนาะ เทน่านะครับลีโอสตาร์ นะครับมี suzuki นี่แหละที่จะแปลกตาหน่อยเพราะว่าท่านอาจจะจำนวนรถน้อยท่านไม่ค่อยเคยเห็นนะครับไฟเลี้ยวนี่นะครับหายากนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้เนี่ยซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราไฟเลี้ยวแตก เคยขันตัวนี้ไม่แน่นแล้วหายไปเนี่ยผมไปหามาได้ไฟเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็เอามาใส่เอ้าทำไมไม่เหมือนกันซ้ายกับขวาเพราะว่าความเหลี่ยมของตัวนี้นะครับตัวนี้ ที่มันโค้งเนี่ยมันโค้งไม่เท่ากันนะครับซ้ายกับขวาท่านจะเอาซ้ายมาใส่ขวาก็ได้แต่ว่ามันจะเงิบนะครับมันจะไม่สนิทนะครับ นี่เป็นจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ตัว cowling ตัวนี้ ถ้ารุ่นไหนมี cowling ตัวนี้ อกไก่ข้างล่างก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ อันนี้ก็สียังเดิมๆอยู่ ท่อไอเสียนะ นี่ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับพ่นดำ สีดำด้านเฉยๆตัวนี้ปั๊มตัวนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าตอนเอามาใช้งานมันเสียนะครับ ล้อก็เป็นล้อเอ็นไก่ทำสี ทำเองนะครับ <laughs> ทำสีแล้วก็ใส่ยาง 80/90 หน่อยให้มันจะได้ดู บึ้มบึ้มขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ นะครับ โช้คอัพเป็นระบบกันกระเทือนโช้คเดี่ยวนะครับเดิมก็ขี่นุ่ม นุ่มไม่นุ่มเนี่ยผมว่ารถเก่าๆนะ คุณเปลี่ยนยางอันดับแรกเลย <laughs> ถ้ายางนิ่มรถคุณก็จะขี่นิ่มมากเลยนะครับถ้ายางเก่าๆอย่างรุ่นอย่างเงี้ยอย่างอากิล่าเนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนยางเงี้ยไปขี่ก็ยังกระด้าง เนื่องด้วยยางมันหมดอายุแล้วนะครับก็จะมาสู้ยาง ใหม่ๆแบบรถพวกนี้ไม่ได้เนาะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ Suzuki Cool RX Cool นะครับเป็นเครื่อง115นะครับแล้วก็5เกียร์คลัตช์มือนะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องคล้ายๆกับเครื่องอากิล่าตัวแรกเนี่ยแหละครับ เนาะเป็นน่าจะเป็น generation เดียวกันนะครับนี่ไม่รู้ติดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเพื่อนมาลองฟัง อันนี้ผมเขียนออกมาในจอดไว้ทั้งคืนเลยนะครับ ติดนะครับ เสียงก็จะ แน่นๆกว่าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอากิล่ารุ่นนี้รุ่นแรกก็จะเป็นเสียง เบาสักนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะ แป๊ดๆแหลมๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ถือได้ว่า คูน่าจะเป็นตัวแรงนะครับ แต่ character ของการขับก็ผมว่าไม่เหมือนกันนะครับอากิล่าก็จะเบาๆ เหมือนเสียงเบาๆมาไม่ค่อยหนักแน่น แต่ก็ ขับง่ายๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็น RX Cool เนี่ยคันนี้ก็ดึงพอสมควรนะครับ เหมือนมันจะมีช่วงของ2จังหวะช่วงที่มันดึงเนาะ แต่อากิล่าก็จะดึงเบาๆนะครับ แต่ก็เปรียบกันไม่ค่อยได้หรอกครับ เพราะว่ารถมันอายุอานามมันไปเยอะแล้วมัน 20 กว่า 30 ปีแล้ว บางทีสภาพเครื่องแต่ละคันก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบ เทียบลักษณะของ character ของรถกันได้ ชัดเจนนะครับ แต่ที่ทราบกันดีก็คือว่ารถที่ออกมาทีหลังนั่นขึ้นลูกหลังก็น่าจะดีกว่านะครับ ได้รับการพัฒนามาดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ก็น่าจะดีกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับ สำหรับอากิล่าก็ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์ เหลือเอา cowling มาใส่ cowling พ่นแลกเกอร์อยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่ cowling ได้มาใหม่นะครับเพิ่งเพื่อนๆในกลุ่มอากิล่าส่งมาให้ นะครับ ก็เป็นตัว ของแท้นะเขาว่าอากิล่าแท้ นะครับ เพราะว่ามีตา suzuki อยู่นะครับ เป็นพลาสติก ไม่ใช่ไฟเบอร์เนาะแล้วก็มีลูกยงลูกยางอะไรอยู่ครบ เพื่อนในกลุ่มก็ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ ผมพ่นแลกเกอร์เข้าไปให้มันเงาเงาซะหน่อยนะครับ นี่แลกเกอร์ เลแลนนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวเอาไปประกอบใส่รถนะครับ จริงมันก็ทีแรกมันก็น่าจะใส่กับเจ้านี่ได้เหมือนกันนะ Suzuki Flash นะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็ใส่ได้นะครับ เนี่ยพอดีเลยเนี่ยเห็นไหมพอดีเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Flash เดี๋ยวคงจะต้อง จัดหามาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ มาทำเป็นสีแดง ให้เข้ากับ แฟลชคันนี้นะครับ เพราะคันนี้ก็ไม่ได้มีมา เนาะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งดีๆก่อนนะนี้พ่นไปรอบหนึ่งแล้วก็คิดว่าใกล้แห้งแล้วเดี๋ยวผมเอาไปประกอบใส่รถอากิล่า แล้วก็ เอามาให้เพื่อนดูแล้วเผื่อๆอาจจะได้สตาร์ทอากิล่าให้เพื่อนฟังนะครับเดี๋ยวไปเอากุญแจแล้วก็มาประกอบคาวลิ่งล่างก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราเอา คาวลิ่ง มาใส่พร้อมกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนจะใส่นะ ถ้ารถเพื่อนไม่มีนะครับนี่มันต้องมีเหล็กตัวนี้มาด้วยนะครับ2ตัวนี้นะครับ คือเหล็กยึด ด้านล่าง กับ ด้านบนนะครับเป็นน็อตสี่ตัวตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กยึดตัวนี้ นะครับแล้วก็ยึดด้านบนอย่างนี้ นะครับถ้าไม่มีก็มันไม่มีรูน็อตให้ท่านใส่เนาะเดี๋ยวใส่แล้วประกอบให้เพื่อนดู ครับก็เรียบร้อย นะครับ เอาคาวลิ่งล่างนะครับหรือที่เรียกว่าปากฉลามหรือเรียกว่าอกไก่นะครับติดตั้งเข้าไปใน Suzuki Akira คันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ หาสติกเกอร์ ใส่ซะหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ดูโล้นๆไป พ่นสีแลกเกอร์เคลือบเงาแล้วให้มัน คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวดูเต็มคัน นี่ ก็จะ รู้สึกแน่นๆขึ้นมา อีกนิดนึง เนาะ เหมือนกับคันนู้น คันนู้นก็เหมือนกันนะครับ มีคาวลิ่งล่างแล้ว คันนี้ก็มี คาวลิ่งล่างแล้วเหมือนกัน ก็คงจะเต็ม ฟูลสำหรับอากิล่าคันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนยังไม่ได้เอามาใส่เนาะต่อภาษีแล้วจดทะเบียนใหม่แล้ว โดนค่าจดทะเบียนไป อีกใกล้ๆราคาตัว รถที่ซื้อมาเลยนะครับ แต่ก็ทำไปเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงอากิล่าคันนี้ดูบ้างดีกว่าเนาะ เมื่อกี้ฟังเสียงครูไปแล้ว นะครับ ข้อเสียของ Suzuki คือ มันชอบติดนะครับคันสตาร์ทมันจะชอบไม่ค่อยเด้ง เสียงมันก็จะ แป้ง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 เนาะ ครับคราวนี้เราก็ มาฟังเสียงครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูนะครับ ก็มันจะแน่นกว่า เนี่ยมันจะเป็นคนละเสียงนะครับ มันเหมือนมันเป็นคนละเสียงกันไปเลยฮะระบบลีดวาล์วระบบอะไรมันไม่เหมือนกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนชมนะครับสำหรับ Suzuki RK นะครับ หรือ Cool นะครับ รถ2จังหวะของ Suzuki กระเทย2จังหวะคันสุดท้าย The Last Samurai นะครับก่อนที่จะยกเลิกสายการผลิต2จังหวะนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น4จังหวะตอนนี้ถ้าอยากได้ รถกระเทยก็ยังมีอยู่นะครับของ Suzuki ตอนนี้ก็เป็น Raider 150 แล้วก็ที่ออกมาใหม่ก็คือเป็น Raider J นะครับ J Cross ทำลักษณะคล้ายๆรถวิบากนะครับอย่างที่บอกค่าย Suzuki ก็เป็น ค่ายอินดี้นะครับ <laughs> ค่ายแปลกๆทำรถไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับแต่ก็ดีครับก็เป็นเสน่ห์ ของผู้ชื่นชอบรถจักรยานยนต์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยชอบ ขับรถตลาดหรือเจ้าตลาดอย่าง Honda อย่างอะไรนะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆรุ่นนะครับพยายามจะ กลับมาทำเป็นลักษณะรถกระเทยแต่มันไม่ใช่เป็นกระเทย โช้คยาวแบบนี้จะเป็นกระเทยโช้คสั้นนะครับเป็นลักษณะเหมือนพวก X1 พวก Exciter อะไรพวกนี้150นะครับเป็นพวกนี้คือ ใช้โช้คสั้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ทำเป็น telescopic ยาวอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมเพื่อนๆนะครับถ้าชื่นชอบคลิปก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับเราพบกันในช่อง YouTube ของเราได้ในคลิปวิดีโอ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีของรักของหวงของสะสมนะครับของที่ผู้ชายเอามา ใช้เวลาว่างหมกมุ่น ด้วยนะครับพอสมควรทยอยลงไปนะครับมีอะไรใหม่ๆกิจกรรมงานดีๆ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆ ต่อไป ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Boy Addict เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ในช่วง ผ่านเทศกาลตรุษจีนมาแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ